เรื่องเล่าสันทรายของแพรวา แพรวากำลังนั่งมองแผนที่เก่าๆของอำเภอสันทรายที่บ้านคุณลุงมนตรี คุณลุงคะสันทรายของเรามีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้างคะ เธอถามด้วยความสงสัยคุณลุงมนตรียิ้มอย่างอบอุ่น โอ้โห มีเยอะเลยล่ะ แพรวามา เดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟัง ชื่อสันทรายเนี่ยนะ แพรวา มันมาจากธรรมชาติล้วนๆเลย คุณลุงมนตรีเริ่มเล่า เมื่อนานมาแล้วบริเวณนี้เป็นที่ที่แม่น้ำพัดพาเอาตะกอนทราย มาทับถมกันจนเกิดเป็นเนินทรายเล็กๆมากมาย แพรวาจินตนาการภาพเนินทรายเหล่านั้น เหมือนกับว่าธรรมชาติสร้างบ้านให้เราเลยนะคะ เธอกล่าวใช่แล้วจ้ะ และทรายที่ทับถมกันนี่แหละ ที่ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกอย่างมาก คุณลุงเสริม และด้วยความสำคัญของพื้นที่นี้ จึงมีการก่อตั้งที่ว่าการอำเภอสันทรายขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ หรือเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีที่แล้วเลยนะ แพรวา คุณลุงมนตรีบอกพร้อมชี้ไปที่ปฏิทินเก่าๆ แรกเริ่มเดิมทีสันทรายของเราเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่สำคัญมาก คุณลุงเล่าต่อ รู้ไหมว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรกรรมชั้นนำ ก็ตั้งอยู่ในอำเภอของเรานี่แหละ และสันทรายของเราก็มีคำขวัญที่บอกเล่าถึงความเป็นมาได้ดีเลยนะ คุณลุงมนตรีกล่าว คือ เกษตรดีสตรีสวย รวยหมากของฝากข้าวแต่นแน่นแฟ้นคุณธรรม คำว่าเกษตรดีก็มาจากความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำ ทำให้เรามีผลผลิตทางการเกษตรที่ดีเยี่ยม ส่วนรวยหมากก็เพราะในอดีตมีการปลูกหมากกันอย่างแพร่หลายที่นี่ คุณลุงอธิบาย ส่วนสตรีสวยก็หมายถึงผู้หญิงสันทรายที่มีความงามทั้งกายและใจ และของฝากข้าวแตนก็คือขนมข้าวแตนกรอบอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอเรานี่เอง คุณลุงมนตรีชี้ไปที่ขนม นอกจากนี้สันทรายยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย ทั้งวัดวาอารามที่สวยงาม และธรรมชาติที่ร่มรื่น คุณลุงเล่าต่อ เป็นที่ที่คนมาพักผ่อนหย่อนใจได้ดีเลยล่ะ จากพื้นที่เกษตรกรรมสันทรายของเราก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น คุณลุงเล่าต่อ กลายเป็นชุมชนเมืองที่ทันสมัย เป็นเหมือนประตูสู่เมืองเชียงใหม่ที่สำคัญเลยล่ะ และสุดท้ายแน่นแฟ้นคุณธรรม ก็คือการที่คนสันทรายยังคงยึดมั่นในความดีงาม และช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอมา คุณลุงมนตรีกล่าว เรามีประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามที่สืบทอดกันมานาน ตอนนี้สันทรายของเราแบ่งการปกครองออกเป็น สิบสอง ตำบล และมีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หมู่บ้านเลยนะ แพรวา คุณละลุงมนตรีสรุป เป็นอำเภอเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว และความภาคภูมิใจจริงๆ แพรวายิ้มอย่างมีความสุข เธอรู้สึกผูกพันกับสันทรายมากขึ้นกว่าเดิม